สวัสดีเพื่อนๆชาว RO ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง wishing ตู้ถัดไปนะครับ ต่อจากชุดซาลาเปานั่นเองครับ จะมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สำหรับ wishing ต่อไปนะครับ ถ้าเรียงตามไทม์ไลน์ของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวชุดดอกไม้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันนะครับผมว่า wishing ทั้ง 4 ชิ้นในตู้ดอกไม้เนี่ยนะครับ จะมีความสามารถอะไรบ้างนั่นเองนะครับ เริ่มจากส่วนหมวกก่อนเลยนะครับผมนี่หมวกตัวนี้นะครับใส่ได้ทั้งคนทั้งแมวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะบวกในเรื่องของค่า AGI กับค่า luck เนี่ยอย่างละ 5 นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage อย่างละ 5%นะครับ Attack Speed บวก 4%ครับ แล้วก็บวก cri อีก 6 หน่วยนั่นเองครับ แล้วถ้าเราสามารถบวก 15 ได้นะครับ เวลาเราโจมตีกายภาพนะครับผมก็จะมีการ buff Attack Speed ขึ้นมา 15%นะครับ เป็นเวลา 3 วินาทีนั่นเองนะครับผม แล้วก็ทุกครั้งที่เรามีการทำ damage กายภาพใส่ศัตรูนะครับ จะบวกค่า Critical Damage 0.5% แล้วก็บวก P Damage อีก 0.8% นั่นเองครับ สามารถ stack ได้สูงสุดถึง 10 ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะมีตัว buff เนี่ยอยู่เป็นระยะเวลา 8 วิครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยจะ 15 วิ ถ้าบวก 18 นะครับ cri dam จะบวกอีก 5% นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเหมาะกับสาย cri มากๆนะครับสำหรับตัวหมวกตัวนี้นะใครที่เล่นสาย cri ก็ฟังดูแล้วลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าหมวกตัวนี้บวกทั้ง cri dam บวกทั้ง P damage ไปในตัวเลยนะครับผมต่อมานะครับ ส่วนปากนะครับ ส่วนปากนะก็จะเป็นตัวดอกไม้ตัวนี้เลยนะครับ ที่เป็นสีฟ้าๆตัวนี้นะครับสำหรับส่วนปากเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็ตัวนี้นะครับจะบวกค่า DEX 8 หน่วยนะครับ P Attack กับ M Attack อย่างละ 4.5 นะครับผมแล้วก็ตี demon แล้วก็กัน demon นะครับอย่างละ 6% นั่นเองครับถ้าเราบวก 10 นะครับผมเราก็จะได้รับการกัน demon แล้วก็ตี demon อีก 3% นะครับถ้าบวก 15 นะครับก็จะตี demon กัน demon อีก 5% นะครับเรียกได้ว่าเป็นปากดอกไม้ปราบผีนะฮะก็เอาไว้แบบตี demon ล้วนๆเลยนะสำหรับเซิร์ฟใหม่ๆหรืออะไรอย่างงี้ที่แบบต้องการจะเน้นไปที่ demon เนี่ยปากนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับต่อมานะฮะก็จะเป็นส่วนหลังนะครับผมตัวนี้เลยนะ ดอกไม้ติดหลังตัวนี้เพิ่มอะไรบ้างนะครับจะเพิ่ม AGI 8นะครับแล้วก็ P damage เนี่ย 5% แต่ M damage แค่ 3% นั่นเองนะครับนอกจากนี้จะบวก Move Speed อีก 5.5% ด้วยนะครับแต่ว่าตรงที่บวก 15 นะครับเราก็จะได้ค่ากันธาตุลมนะครับมา 15% นะแล้วก็ถ้าบวก 18 นะครับตรงนี้เราจะได้ damage ธาตุลมบวก 15% นะครับซึ่งธาตุลมส่วนใหญ่อาชีพที่เล่นก็จะเป็น Warlock กันซะมากกว่านะครับแต่ M damage เนี่ยมันบวกแค่ 3% ครับไม่เท่า P damage 5% นะหลังตัวนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเอาไว้ใช้กับอาชีพไหนได้บ้างที่ต้องการจะกดธาตุลมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็ในอีกแง่หนึ่งก็คือกันธาตุลมได้ด้วยครับก็อาจจะเอาไว้กันพวก Chain Lightning อะไรพวกนี้ได้นะครับผมนี่ก็จะเป็นส่วนหลังนะโอเคต่อไปสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นตัวชุดนะครับสำหรับตัวชุดนะครับนี่เลยก็จะเป็นชุดที่แบบมีนกเกาะที่ไหล่ด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นตัวผู้หญิงเนี่ยนะฮะ ชุดตัวนี้นะครับก็จะบวก P Attack กับ M Attack นะครับอย่างละ 5.5 นะครับเจาะเกราะนะครับอย่างละ 6% นะครับ Move Speed 2.5% นะครับแล้วก็ตัวนี้ All Stat บวก 5 นะครับบวก 15 นะครับเมื่อเราใช้ skill พวก Dash หรือว่า Movement นะครับผมก็จะบวก Movement Speed อีก 25% เป็นเวลา 3 วินะครับแต่ว่าจะมี cooldown อยู่ที่ 8 วินั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าบวก 18 นะครับก็จะได้ P damage กับ M damage บวกไปอีก 5.5% นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นชุดสายซิ่งนะครับแต่ซิ่งได้แค่ 3 วิเราก็ต้องรอ cooldown อีก 5 วินะครับเพื่อที่มันจะซิ่งได้ต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็เป็นชุดเอาไว้วิ่งหนีละกันนะครับโดยรวมแล้วชุดรอบนี้นะครับชุดดอกไม้เนี่ยก็จะมีแค่หมวกที่รู้สึกว่าน่าสนใจนะครับที่มันเพิ่มให้กับสายคีนั่นเองนะตัวปากอาจจะเน้นเรื่องของการตี demon เยอะไปนะครับแล้วก็ตัวหลังเนี่ยเพิ่มธาตุลมกันธาตุลมก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะมันก็มีหลังอันที่มันครอบคลุมมากกว่านะนอกจากคนที่จะมีชุดวาชุดนิทฮอกอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนตัวชุดก็ถ้าจะเอาวิ่ง ผมคิดว่าไปใส่พวกถึกน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันวิ่งเร็วแค่3 วินาทีเท่านั้นเองนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับชุดตัวนี้นะครับผมก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับผมมองว่าอาจจะเฉยๆถ้าเกิดไม่ได้ชอบในเรื่องของแฟชั่นนะครับความสามารถมันค่อนข้างที่จะเฉยๆมากๆนะครับผมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าถูกใจยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ